สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
react เพลงขอเพลง จะมา react TNT ใน Stage on Fire น่าจะใช่ ใช่แหละ
อ่าแต่อย่างที่บอกเนาะว่าไม่มั่นใจว่าเป็นแบบซีซั่นแรก
เออ
หรือเปล่า
แต่อันนี้สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเป็นซีซั่นแรกหรือซีซั่นสอง
ใช่
แล้วเพลงก็อ่านไม่ออกด้วย
มันมันจีนหมดเลยอะเนาะก็ข้ามมันไปอ่ะอย่ารอช้าไปเลย
มาเลยนะ ถ้าครบสี่คนอ๋อเมื่อกี้ไง
แบบแบ่ง part ต่อกันไง
เออ โอ้ อันนี้จะเป็นแบบ dance โอ้โห ชอบว่ะ มันมีความแบบ
คือเหมือนใช้เพลงเดียวกันปะ
อืม
โอ้โห
น่ากลัวมากเลยอะ อ๋อ มันมีความรู้สึกแบบ feel เหมือนแบบ กำลังคิดอยู่ว่าคอนเซปต์มันคือ เหมือนเป็นซอมบี้ป่ะวะมึง คอนเซปต์อะ
ไม่มั่นใจว่ะ
ถ้าเต้นยากมาก
อืม
แต่จังหวะ ดนตรีมันดีเนาะ
อืม โอ้โห
โอ้ เซ็กซี่มากเมื่อกี้งง
ฉันว่าอันนี้น่าจะซีซั่นแรก พอดูดูไปแล้วรู้สึกว่า น่าจะใช่ เหมือนน้องดูมีความเด็กน้อยอะ
โอ้
อืม
อือหือ damage ไม่ธรรมดาเลยนะ
ติงเฉิงซินใช่ไหม
เออ การแบบมีการเล่นแบบเขาเรียกอะไรเล่นหน้าเล่นตาเขาเรียกว่าอะไรวะ ฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะแบบน้องเขาแบบมีการ react หน้าเวลาเต้นแต่มีความรู้สึกแบบโอ้ เห็นปะ
อ๋อ
โอ้
จริง
โอ้
我这手就好漂亮。
หืม
หลิงโยเหวินคือแบบ
หลิงเยาเหวินคือน้องเล็กปะไม่ใช่ใช่ปะ
อืม
หรือใช่ใช่
น้องเล็กน้องเล็กสุด
โตแล้วอะ
อืม
โตเยอะเลยอะ จบแล้วเหรอ อ๋อยังยัง ก็งงไงว่าแบบไปจบเร็วไปไหมวะ มันบีบตามเพลงอะ
อืม
คืออะไรนะ ไม่หรอกเพราะว่าเราไม่รู้ความหมายเพลงด้วยเราก็เลยไม่รู้ว่าท่าเต้นที่น้องเต้นมันแบบ
อืม
มีความหมายว่ายังไงสื่อยังไงอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ก็ มันก็คนละสไตล์เลยเนาะเหมือนอันนี้มันเน้นโชว์
ใช่ใช่
performance การเต้นเป็น dance ไปส่วน
อืม
สามคนก่อนหน้านี้ก็คือจะดูเป็นแบบว่าไอ้นี่
เป็น band เป็นวงเป็น band band โชว์วง
โชว์ vocal โชว์ vocal โชว์เสียง
vocal แบบไปเล่นดนตรีอะไรแบบเนี้ย
เออมันก็คนละสไตล์แต่โดยรวมแล้วคือดีแต่ก็แล้วก็คือทั้งสองคนก็จะมีความสองคนสองสองทีมที่แบ่งมาคือมีความแบบ
ใช่
bad ๆหน่อย
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยฟังเนาะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
ใช่
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย